เฮ้ยมาแล้วพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยพี่มันวิ่งหนี
ล้มล้มตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
เจ็บ
เจ็บมากเลยฝั่งตรงข้ามป่ามันทิ้งแทงไหม
น่าจะตายหนึ่ง
มาจากในฟาร์มพี่ในโรงอะ
คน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 
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ในเนี้ยตัวหนึ่ง
คนว่าพี่
น่าจะคนมั้งตรงนั้นอะที่ตรงที่ดาวอะ ปืนลูกรักเลยกระบอกนี้เฮีย นิ่งกริบ
เออปืนแม่งโคตรนิ่งเลยอ่ะ
สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ChakkyB ครับ อยู่กับเกม Arena Breakout Infinite กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ในวันนี้คิดจะมาแชร์ของแต่งปืนลูกรักของคิดเองเนาะมันมีชื่อว่าปืน AK-102 นั่นเองนะครับ เป็น AK ที่ใช้กระสุนเดียวกับ M4 นะเพื่อนๆ 5.56 เลยนะครับ เซตแต่งเซตนี้เนี่ยไม่แพงนะครับเพื่อนๆราคากลางๆเนาะแล้วก็ยิงนิ่งนะคิดรู้สึกว่าคิดชอบปืนกระบอกนี้ตั้งแต่จับครั้งแรกแล้วเนาะก็เลยกลายเป็นปืนลูกรักของคิดเลยนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวไปดูหน้าของแต่งกันว่าคิดจะแต่งกันยังไงเนาะกับเจ้า AK-102 นี้นะครับโอเคไป โอเคก็มาอยู่กันที่หน้าแต่งปืนแล้วนะครับก็เมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่ Gunsmith ใช่ไหมให้เลือกไปที่ Assault Rifle นะครับแล้วก็เลือกไปที่ปืน AK-102 ได้เลยเนาะแล้วก็กดแต่งปืนได้เลยขั้นแรกเนี่ยคิดจะให้เพื่อนๆมาด้านบนของปืนก่อนเนาะปกติเนี่ยเวลาเราจะใส่ optic กันเนี่ย เราจะใส่เป็นรางตัวนี้ใช่ไหมรางเสริมเพื่อจะใส่ optic ได้นั่นเองเนาะแต่ว่าคิดจะแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับมันจะมีศูนย์ยาศูนย์เดิมๆของปืนอ่ะด้านบนเนี่ยตรงกลางตัวนี้นะครับให้ถอดออกไปก่อนเลยเนาะถอดไปเลยแล้วทีนี้เนี่ยมันจะแต่งของแต่งที่เป็นในส่วนของฝาครอบปืนด้านบนของปืนนั่นเองเนาะคิดแนะนำเป็นแบบนี้ดีกว่านะใส่เป็นตัวที่2ตัวนี้นะครับ AK Compatible Round Inline Dust Cover เนาะมันจะช่วยคุมปืนด้วยนะเพื่อนๆ recoil แนวตั้ง recoil แนวนอนอย่างละ2เนาะแล้วก็บวก Ergonomic ด้วยนะเพื่อนๆอีก2เนาะพอใส่แล้วเนี่ยมันก็จะใส่ราง optic ได้นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยคิดว่าดีกว่าเนาะช่วยคุมปืนด้วยนะครับส่วน optic เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆนะว่าชอบตัวไหนถนัดตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นได้เลยเนาะแต่ส่วนตัวในคลิปเนี่ยคิดจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ Classic Holographic Scope นั่นเองเนาะมันทั้งไม่แพงแล้วก็มองง่ายด้วยครับ มากันที่สต็อกของปืนนะเพื่อนๆสต็อกเดิมๆของปืนเนี่ยคิดจะถอดออกนะครับใส่เป็นตัว tube แทนเนาะใส่เป็นตัวที่4ตัวนี้นะครับ RPK 16 Expandable Tube นั่นเองนะเพื่อนๆใส่เลยและทีนี้เนี่ยพอใส่พวก tube แบบนี้แล้วเนี่ยมันจะใส่ท้ายที่เป็นท้ายของ M4 ได้นั่นเองนะเพื่อนๆมากันที่ตรงนี้นะครับ คิดใส่เป็นตัวที่3ตัวนี้เนาะ Collapsible Compatible Stock นั่นเองนะครับตัวที่3เนาะใส่เลยมันจะช่วยคุมปืนนะครับ แนวตั้งเนี่ยบวกไป7นะครับแล้วก็ recoil แนวนอนเนี่ยบวกไป11เลยนะเพื่อนๆแล้วก็ช่วย hip fire ด้วยนะครับบวกอีก1เนาะ แล้วก็มากันที่ rear grip เนาะ rear grip เนี่ยอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะจะใส่เดิมๆก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวในคลิปเนี่ยที่ใส่เป็นตัวนี้นะ Lightweight AK rear grip เนาะจะช่วย Ergonomic 2นะครับแล้วก็ hip fire อีก1นั่นเองนะครับ แล้วก็มากันที่ด้านหน้าปืนเนาะ handguard ปืนนะครับคิดจะใส่เป็นตัวที่4ตัวนี้เนาะ AK Custom Composite Handguard นั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ย มันจะช่วยคุมปืนนะเพื่อนๆบวก recoil แนวตั้งอีก1นะครับใส่เลย แล้วก็มากันที่ muzzle ของปืนนะเพื่อนๆ muzzle เดิมๆที่จะถอดออกนะครับคิดใส่เป็นตัวที่2ตัวนี้เนาะของ M4 นั่นเองเนาะ FA Precision Flat Suppressor นั่นเองเนาะมันจะช่วยคุมปืนนะครับ recoil แนวตั้งเนี่ยบวก3 recoil แนวนอนบวกอีก5เนาะใส่เลยแล้วก็ใส่ใต้ปืนด้วยนะครับเพื่อนๆ front grip นั่นเองเนาะอันดับแรกใส่รางให้มันก่อนนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ front grip เนี่ยคิดจะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะเพื่อนๆ Stable Triangular Front Grip นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะบวก recoil แนวตั้งอีก6นะครับ recoil แนวนอน9แล้วก็ Ergonomic อีก3นะครับตัวนี้เนาะก็ใส่ไปได้เลยก็จะได้ AK-102 ชุดแต่งที่คิดใช้ประจำแล้วนะเพื่อนๆเซตแต่งลูกรักคิดเลยนะครับเซตนี้เนาะคิดต้องบอกก่อนว่าเซตแต่งที่คิดให้ไปเนี่ยมันมีเซตแต่งที่มันดีกว่านี้นั่นแหละเพื่อนๆเซตแต่งที่มันมีราคามากกว่านี้นะครับก็ต้องยิงดีกว่านี้แน่นอนอยู่แล้วเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับส่วนตัวคิดแต่งแค่นี้คิดเล่นได้แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตรงไหนเนี่ยอยากแบบเพิ่มเติมอะไรตรงไหนอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยเนาะเซตแต่งประมาณนี้เนี่ยคิดว่าไม่แพงมากเนาะราคากลางๆแล้วก็เล่นสนุกนะครับเซตนี้เนาะก็ลองไปแต่งเล่นกันดูนะครับส่วนกระสุนที่คิดเลือกใช้เนี่ยมันเป็นกระสุน 5.56 เนาะเป็นกระสุนเดียวกับ M4 เลยเนาะปืนกระบอกนี้นะครับคิดเลือกใช้เป็นตัวนี้เนาะ level 3นะครับ M855 นั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะยิง base damage เนี่ยมันจะอยู่ที่ 51 นะครับแล้วก็ยิงก่อนเนี่ยอยู่ที่ 11.1 นั่นเองเนาะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใช้กระสุนทองเนี่ยอันนี้ก็จัดไปได้เลยนะเพื่อนๆแล้วแต่งบประมาณเพื่อนๆเลยนะครับเกมของคิดในวันนี้เนี่ยคิดจะเล่นเป็นแบบฟาร์มนะครับในโหมด Lockdown Zone นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า AK-102 เนี่ยใน raid ครั้งนี้เนี่ยจะยิงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเชิญรับชมในเกมได้เลยไป let's go เลยไหม
มาข้างหลังเกิด
โอ้ย
โอ้ย
หลังเกิด
เกิดข้างหลังเกิด
ไอ้เหี้ยซ้ายไม่ซ้ายก็ขวาโอ้โหซ้ายเกิดแน่
ซ้ายเกิด
ไม่ซ้ายก็ขวาผมบอกเลย
ซ้ายเกิดซ้าย
ซ้ายเกิดผมว่าซ้ายเกิดแน่
นะ
ผมรอโผล่บ้านเหลืองก่อน
ระวังนะซ้ายมีแน่
พี่มันเข้าบ้านหนูปะ
อาจจะไปวิลล่ามั้งไม่รู้
ผมเปิดเกียร์ Stable Warehouse Key ใจตกใจนึกว่าใครเปิดแล้ว
มีคนนะข้างหลังอ่ะได้ยินเสียง
ยิงบอดอุ้ย
เฮ้ย หุ้ยพี่
ยิงบอด
ลงมาลง
โดนเคาะโดนเคาะ
มีคนนี่
โดนเคาะโดนเคาะ มีเกิดจริงมีเกิดจริง
เก็บเสียงดิเก็บเสียงดิข้างหน้าเราเลย
หน้าเราเลยเหรอหลังกำแพงกันนะ
เฮ้ยนี่ไงบ้านนี้จริงด้วย
มันคือบ้านน้ำใช่ปะ
พี่เดี๋ยวผมไปดักหลังเนี่ย
โอเคโอเค
โอเค ไปรุดกันเลย
ปาบ หาเงินเนี่ย อ๋อมันไขได้หลายรอบนี่หว่ากุญแจหนึ่งอะพี่
ได้เสียงข้างหน้าปะประตูแดง
ใช่
ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะ
มันไปนู่นแล้วเหรอ
ได้เสียงสองตีน
เสียงเสียงผมป่ะพี่
ไป ไปเติม ไปเติมนู้นข้างหน้า
ไม่ไม่ไม่อะไม่
ๆไม่อยู่คนละที่เลย
มีคนเดินเหล็กเมื่อกี้
พี่หลอกพร้อมผมปะล่ะ
มีคนเดินเหล็กข้างหน้าน่ะ
เฮ้ย
นี่ไงเหยียบเหล็กวะ
เป็นเรามั้ง
มีสองคนสามคนนี่
อ้อมขวานะอ้อมขวามานะ
ตัดซ้ายเลย ข้างหน้าสแคปพี่ เฮ้ยเดี๋ยวบ้านเหลืองพี่เสียงบ้านเหลือง
loading เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยมีคนวิ่งมาข้างหน้าน่ะใครนะ ออกขวาขวามองไปแล้วไปสอง
โอ้แหลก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 
โอ้ยแหลก
โอ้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 ตายตายตอนนั้นตาย
ตายไหมตัวนั้นน่ะ
<laughs> โคตรแหลก
อยู่ดีมันวิ่งลงมาเลยก็ไม่น่าใช่คนน่ะไอ้ไม่น่าใช่ scav นะ
ตรงนายิงปะ ตรงนากับ loading เหรอใช่ไหม
ไอ้ที่วิ่งลงมา scav พี่เฮ้ย เดี๋ยวดิใครยิงผม
ตาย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  ยิงบอดซ้ายมือให้
ตกใจ เลยพี่ ไอ้นี่ scav ไอ้นี่มันเนี่ย AK เอามาก่อน หมวก เฮ้ยเอาแม็กแม่งจัดเต็มจัดเลยบอทนี้ เฮ้ยพี่มันยังอยู่ฝั่งนู้นเลย
อืม
ผมว่าไปดักฝั่งทางออกมันไหม
วิลล่า
เออเราไปดักได้นะ
ตรงไหนตรง
วิ่งยาก
เฮ้ย
เสียงเนี่ยเหลืองยังอยู่นะ
มาแล้วพี่มาแล้วเสียงหน้า
โอเคโอเค
อยู่อีกฝั่งอ่ะ
มองแพงฝั่งนี้ฮะ
พี่ตรงนี้มันมีรูอยู่
มองแพงฝั่งนี้ฮะ
ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
เฮ้ยมาแล้วพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยพี่มันวิ่งหนี
ล้มล้มตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
เจ็บ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
อีกตัวหนึ่งมันวิ่งไป
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ ปั๊มออกตัวหนึ่งละ
วิ่งซ้ายไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรชักไปชักไปอีกตัววิ่งซ้ายไป
มันวิ่งไปข้างหลังอะเดี๋ยวผม
อ้วนจัดอะตัวที่แตกอะ
อีกตัวหนึ่งมันก็
อืม เหี้ยโดนพี่กูยิงขาล้มเลยไงมึง
<laughs>
ไปดูท้ายซอยให้หน่อยได้ไหม
ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อนเดี๋ยวต้องผ่าตัด
เดี๋ยวนะ
พาอยู่พาอยู่พาอยู่
เล่นช้าได้เล่นช้าได้
วิ่งสามดีกว่าวิ่งสามดีกว่า
เล่นช้าได้เล่นช้าได้มันแตกหนึ่งแล้ว
เผื่อมันไปอ้อมข้างหลังไงมันปีนได้ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดูหลังให้แล้วกันทางนั้น
ไอ้เนี่ยไอ้ตัวนั้นวิ่งถอยเลยผมไม่กล้าเข้าไปปีนเข้าไปเมื่อกี้
อันหนึ่งอันหนึ่งขอ10 วิ10 วิ
ลองนะวิ่งเข้าไปกำแพงแตกหน้าต่างเยอะนะ
ไม่เข้านะไม่เข้าข้างในนะ
รอผมรอรอบนอก
ระวังมันยิงทะลุ ไม่ระวังมันยิงทะลุหน้าต่างออกมา แม่งวิ่งถอยเลย
ไม่ อยู่ข้างพี่แหละอยู่กำแพงอะพี่
ยังอยู่เหรอ
อยู่ ไปทางนู้นละ
บอทยิงหรือว่า ยิงคนมาทางนี้เหรอ
เนี่ยพี่ มันวิ่งอ้อมมาตรงเนี่ยตรงเห็น mark ผมปะตอนที่ผมเห็นอะผมยิงไล่หลังมันมา
เคลียร์ฝั่งนี้ก่อนนะ
พี่เราเข้าพร้อมกันไหมเออถ้าเกิดเข้าช่องอะ มันวิ่งสับมาเลยตรง mark ผมอะ mark ฟ้า
ไปพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ถ้าเข้าพร้อมกันได้อยู่นะพี่
กินยาด้วยนะกินยาด้วยนะ มีเนตมีแฟดมีตันอะไรบ้าล่ะ
ผมล็อกหน้าต่างแล้วตัวนึงครับพี่
ขอเคลียร์ฝั่งนี้แป๊บนึงนะกำแพงเนี้ย
ไม่รู้มันถอยไปไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มีตัวอยู่นี่ มีตัวอยู่นี่ละ นี่มี
เออลงนาพี่ลงนาตรงกลางนา
ตัว อยู่ในนี้ละมีตัวอยู่ในนี้ละ ไม่รู้น่าจะรอเราอยู่นะ
น่าจะคนละตี้ปะ
คนละอาจจะคนละตี้
ในโรงนาเหรอตัวที่ผมว่า
อาจจะเป็นตี้นั้นที่กำลังจะบอกทางนี้อ่ะ
พี่เราเคลียร์บ้านเหลืองกันดีกว่า
มาเลยปะ
เนี่ยยิงอยู่มาเคลียร์บ้านเหลืองก่อนปะ
เคลียร์บ้านเหลืองกันพี่จะได้เผื่อมันไปแล้วก็อย่างน้อยเราก็ไม่โดนหลัง
ดูยาวให้ผมได้เลยเดี๋ยวผมวิ่งไป
ผมอยู่ข้างนอกละข้างนอกไม่มีพี่ข้างนอกไม่มี
พยายามส่องบ้านเหลืองอยู่
โฟศพนี้โอเค
วีเอ็มโฟ
บ้านเหลืองมีทางเข้า
มันถอยแล้วปะ
ไปแอบ
เฮ้ยมันเข้าได้เหรอ
เข้าได้พี่ผมมีกุญแจ
มันเปิด เหรอเอาไขกุญแจเข้าเหรอเมื่อกี้
ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวพยายามเช็คให้รอบก่อนนะนึงนะ
เดี๋ยวผมดูก่อนกุญแจเนี่ยโอ้กุญแจทอง
ฟาร์มเลยฟาร์มเลย
เอาดี
เดี๋ยวเช็ครอบให้
เนี่ยใช้กุญแจทองขายได้กุญแจทอง
ไอ้ฝั่งนั้นเหมือนจะมา
เนี่ยฝั่งที่
ฝั่งนา
mark ให้อะ mark เขียวอะที่ mark ให้อะเห็นจริง
แป๊บแป๊บไปโฮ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 ดีกว่า
อืม
เอาตี้นี้อีกตี้นะ
รอดักยิงตรง airdrop ก็ได้
นี่ผมมาชิดนี่บ้านน้อยนี่ละ
โอเค ไม่ก็เล่นตรงรถอะตรงนั้นไม่ก็เล่นตรงตรงถนนอะตรงกำแพงตรงรถอะตรงนั้นอะ
เล่นถนนตรงกำแพง
high ground อยู่ high ground กว่าฝั่งนู้นอะ
หยิบ M4 มาพี่
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้ว
แต่ว่า โอ้โหกระเป๋าเฮียขอเลยละกันกระเป๋ามึงเนี่ย
เขาใหญ่
ไปวิ่งอะ
หูหลีกยังใหญ่
กระเป๋ามึงกูขอละกัน
หัวหลุดอะเมื่อกี้พี่ใส่ไปจ่อๆเลยไอ้ล่าง
โอ้โหไอ้สัตว์
อืม
ย้ายบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนมันจะวิ่งมาออกนะพวกที่ยิงปัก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 เมื่อกี้เส้นเราอะเส้น
เออโฮไว้โฮไว้
ใช่ใช่มันต้องมาทางนี้
ไอ้นั่น ไอ้นั่นหนีไปแล้วพี่ไอ้ตัวที่ยังเหลือรอดอ่ะ
โฮไว้โฮไว้
ปล่อยมันไม่เป็นไร เรารอเส้นขวาที่วิ่งออกดีกว่าเนี่ย
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โฮไว้โฮไว้มีคนโฮป่าวะ เฮ้ยคนโฮอยู่นะ
ผมโฮอยู่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหเจ็บมากเลยฝั่งตรงข้ามป่าประชิดแพงไหม
น่าจะตายหนึ่ง
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกแน่
โอ้โหโดนหัวนัดเดียวเลยเล็ง
ฝั่งไหนพี่ฝั่งไหนข้ามป่าเหรอ
เออข้างกำแพงมองตรงไปเจอเลยเมื่อกี้มันวิ่งวิ่งชิดกำแพงไปอ่ะเจอไหม
ตัว
ไม่เจอพี่
นี้ตายละ
มันเจ็บมากเลย
ตายตายพี่ไอตัววิ่งชิดกำแพงมาตายแล้ว
ไอตัวที่ยิงจอน
มีอีกมีอีก
มีอีกไหม
อะตายละตัวที่ยิงพี่จอนตายละมีอีกแน่นอนอะเต็มตี้อะไอตัวอ้วนๆยังไม่เห็นเลยตัวที่ผอม
ไม่ใช่เอเค ไม่
จัดเลย
ไอตัวนั้นน่าจะหนีไปแล้ว อาจจะไปดักเรา
เออผมดูนอกกำแพงนอกไม่มีแล้วพี่
โหไว้ก่อนโหไว้ก่อนมีแน่ เต็มตี้อะที่มาจากมาเขียวอะตรงเนี้ยเต็มตี้อะ
ที่มาใหม่ใช่ไหมที่ผมบอกนะ
พี่ขอบกำแพงนอก
มองมาทางนี้ นี่มองมาทางนี้มองทางนี้ เล่นเนี่ยขึ้นมาเล่นแถวๆนี้ก็เล่นหลังรถตรงเนี้ย
โอเค
มองมาทางนี้นะแล้วก็ทางเนี้ยซอยเนี้ย
โอเคพี่
ก๊อตเล่นตรงรถจี๊ปอะ
ขอดูของก่อนดูของใช้ก่อน
หลังดูวิ่งดูเล่นไปดิ ไม่ตายเนี่ยแม่ย้อย
จอนใส่มากี่นัดอะ
กระสุนชนิด
อุ้ยแม็กแพง
เดียวกูเลยนี่เนี่ย ขออนุญาตเลย
พี่ยิง
แพง
ละกัน
กันไปหมดแม็กเลย
พี่แม็กแพงพี่
แม็กไม่หมดก่อนพี่ไม่ตายหรอกเมื่อกี้
กระเป๋าใส่ได้
อย่าลืมเก็บ M4 ที่ศพผมนะ
ได้
ให้พี่กี่นัดอะพี่จอน
ฮะ
มาให้พี่กี่นัดอะ
นัดเดียวเข้าหัวไอ้สัตว์
อิดเก้แม่งรีเฟกวัยรุ่น
ไอ้เหี้ยเอ้ยพี่หมดแม็กแล้วเมื่อกี้ชักไม่ทันเลยแต่กำลังถอยเลย ถอยไม่ทันแล้ว
ยิงโดนเปล่ายิงกำแพงหรือเปล่าบอกยิงโดน
โอ้มึงดูเดี๋ยวรูปในดิสดิเนี่ย ดูรูปในดิสดิ
ยิงโดนเกาะไป3 นัดเข้า27%โอ้เกาะกระโปกจัดนะพี่จอน
ไม่ถ้าเป็น AK เมื่อกี้ไม่พลาดหรอก
ยังยิงกันอยู่เลยอะตรงนั้นอะ
ใช่พี่
ออกได้ออก
ต้องขยับได้แล้วอะปะ7 นาที
18 นาทีครับต้องไปแล้ว
7 นาทีต้องเดี๋ยวไหลมาทางนี้ทางขวา
ต้องค่อยๆเดินแล้ว
อย่าลืมเก็บ M4 นะ
ผมกำลังไป
ที่ศพผมอ่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
ถ้าเป็นไม่ได้เก็บ UMP พับใส่กระเป๋าด้วยนะ
แป๊บนึงนะพี่ผม
เดี๋ยว
เปลี่ยนแม็กอะ
แหมเดี๋ยวซื้อให้ก็ได้ UMP น่ะ
เฮ้ยมันพับใส่กระเป๋าได้
เดี๋ยวให้ก็ได้ในคลังอะ UMP ยังไม่ได้ใช้เลย ดองอยู่นานแล้วเนี่ย
ไม่แต่ได้โยนโยนได้แค่โยนให้เพื่อนนะพอจบเกมมันก็จะเด้งเข้าตัวเพื่อน
อะอย่างน้อยมีใช้
เออมีใจเอาไปใช้พี่จอน
อ๋อเดือดๆเลยอ่ะ
ข้างหน้ามี airdrop ยังไม่ได้เปิด
พี่จอนผม
นับท่อ
ตรงนี้มี airdrop ด้วยเหรอพี่
ไม่ได้นอน
เปิดได้เปิดได้
ไม่ได้นอนผมจะยิงไม่โดนเอานะพี่
ท่อมมาหลักท่อมอ่ะ
โอ้ยเท่มันมีแต่ของแพงๆแต่เชือกนี้เชือกถูกไม่ป่ะ เอาไปเถอะช่องเดียว2,000ถือว่าใช้ได้ <laughs> ไม่กินช่องเดียวราคา2,000
อืม เดี๋ยวก็เก็บไปเลยขายคนมันขายไวขายคนอ่ะขายตลาดมืดอ่ะ
มันมี quest นี่
อืม
ไม่มันมีแลกของ
มีแลกของแลกของดีอยู่
เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ถ้าเกิดผมขายบ้านเนี่ย เราจะได้ของดีใช่ไหมพี่
ใช่ของดีเลยอะบ้านเนี้ย ของดีอยู่ชั้นสองชั้นหนึ่งไม่ต้องสำรวจเลยขึ้นมาได้ไปชั้นสองเลย
ใช่ชั้นหนึ่งเดี๋ยวพี่เขารู้เอง
<laughs>
ไอพี่โอ้โหตรงนี้เข้าไม่ได้วะพี่เข้าทางไหนอะ
เอาอ้อมหลังก็ได้อ้อมหลังก็ได้ ชัวร์กว่าบอทเกิดละ
กินโคตรเปลืองไอ้เหี้ยฉีกซองช็อกโกแลตกินคำเดียว
คำเดียวแล้วโยนทิ้งอ่ะ คนรวยอ่ะ
เออ เลห่อหนึ่งแม่งฉีกกินคำเดียวเอ้ยกินกินสองชิ้น
กินไม่ได้เหรอพี่
ไม่ได้ไม่ได้อ้อมอ้อมเลยอ้อมเลย มันโดดออกได้อย่างเดียวบ้านเนี่ย
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจไม่ได้ของเยอะ ต้องได้ออกสักรอบอะนะอันเนี้ย
ได้ออกบ้างอย่างว่า
เนี่ยไปหน้าบ้านเนี่ยอ้อมไปเลยเดี๋ยวล็อกให้
ได้ยินแต่เสียงพี่จอนไกล
เฮ้ยเชี่ยใครเดินมาวะเรื่องนะเรื่องนะ หยุดวิ่งก่อนนะเรื่องนะ มีคนเดินมามีคนเดินมา
หยุดแล้วพี่หยุดแล้ว
บอดหรือเปล่าวะ
มาจากในฟาร์มพี่ในโรงอะ
ๆคน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เหรอ
ในเนี้ยในเนี้ยตัวหนึ่ง เนี่ย
ล่วงล่วง
คอกม้าตัวหนึ่งแล้วก็
มีอีกมีอีกมีอีก
มีอีกพี่ ปืนเหี้ยอะไรดีดชิบหาย พี่ผมต้องถอยมา
เน็ตเน็ตเน็ตพี่มีเน็ตพี่มีเน็ต
เดี๋ยวผมเน็ตเข้าไปผมมีอยู่
เฮ้ย
มีคนเห็นกูอีกแล้ว
แคท
อืม
ข้างหลังอ่ะ
คนว่าพี่
น่าจะคนมั้งตรงนั้นอะที่ตรงที่ดาวอะ
ไอดาวล้มไปแล้วพี่ผมซ้ำตายไปแล้ว
มีอีกข้างในอ่ะ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ต้องปั๊มยาป่ะ
ผมมีลูกซองอยู่เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมชาร์จได้อยู่
รอก่อนรอก่อนรอ
เฮ้ยเสียง มาแล้วพี่
เสียงมาใช่เสียงมาช่วยล็อกให้
ตาย
โอ้โหตายพี่
สวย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 
ผมต้องเปลี่ยนแม็กอะ
อืม
เชี่ยผม RPK แม่งโคตรดีด
เอานะนั่งยัดลูก
เนี่ยทีละ10 นาที
นั่งยัดลูกก่อนแป๊บนึง
10 นาทีอะรอก่อนรอก่อนช้าหน่อยช้าหน่อย
ได้พี่ผมรอได้ชิว
หืมปืนลูกรักเลยกระบอกนี้เฮีย นิ่งกริบ
เออปืนแม่งโคตรนิ่งเลยอ่ะ กดกี่ครั้งเลยป่ะพี่แต่ไม่ได้กดนะ
พี่ค้างเลยพี่ค้างเลยฟัวโต้เลย
พี่ใช้ปืนอะไรอ่ะ
AK-102
AK ดำ
AK ดำกระสุน 5.56 กระสุนเดียว M4 อ่ะ
พี่จอน
ว่า
จัดเลยกระบอกเนี้ยแต่งรอผมเลย
โอ้โห AK ดำในตู้เต็มเลย
แต่ไม่เอามาใช้สักทีอ่ะเมื่อกี้ก็อะไรโอ้30,000ไม่พออะไร
บ้าเมื่อกี้มันปืนเด็กน้อย
นั่นแหละเอามาทำไมปืนเด็กน้อยอ่ะ
ก็เห็นมันอยู่ก็จะเคลียร์คางไงเหลือลูซี่ก็บอก
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เหลือลูซี่รอเคลียร์ก็คางอยู่เนี่ย
โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ย
จะไปกับกูบอกเตรียมอูซี่ไว้กูท้อเลยว่ะ
เฮ้ย
กูซี่ขายทิ้งไปเลย
พร้อมรูด พร้อมปาดอะน้อง
ไอ้เหี้ยจะไปกับกูเตรียมอูซี่เหี้ยหันมามองที่คลังกูมีแต่M4มีแต่ อะไรเอกมีแต่อะไรเงี้ยโอ้โห
ลูซี่แต่งกระบอกนี้40,000เลยนะ
โอ้โห
ตัวเดียวเหลือกี่ตัววะ
เมื่อกี้มันล้มอ่ะพี่แสดงว่ามันต้องมีตี้เหลือแต่ว่าไม่รู้มันมาด้วยกันนะ
โอเค เปิดบ้านยังเปิดบ้านยังไม่ได้เปิดใช่ มาเปิดก็ได้มา
ยังพี่
เปิดแล้วออกเลยไม่รุดไม่รุด
ถ้ารู้ต้องสโมคเข้าไปข้างในอ่ะ
เฮ้ย
อืม
ตามหน่อยพี่
โอเค
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเรียบร้อย
โอเค โอเค
โล่งโล่ง
ไปเปิดบ้านเลยไปเปิดบ้านเลย
บินเดียวบินเดียว
โอ้ยเหี้ยตกเป็นร้อยอ่ะ
ศพมันเยอะไปปะเนี่ย เชี่ยเนี่ยมันบัฟ
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
ของมันเบาจัด
ชั้นสองมีกล่องไอ้นั่นวางอยู่กล่องสีเหลืองๆอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย ตกใจ
ไปเปิดตัวเปิดตัวแล้วรีบออกแล้วล่ะ
โอ้โห
ปืนแพงปะนะพี่ที่ตกเมื่อกี้เนี่ย
ไปพี่
คืออะไร
ของกากเดี๋ยวผมไปเปิดตัว เฮ้ย
แต่แคปแต่แคป
แคปนะพี่โอเคเปิดตัว
เหี้ย ตีนี้เขาตึงเงินจัดอ่ะ
เฮ้ย9 นาทีแล้วต้องรีบแล้ว
เนี่ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เนี่ย เอาอีกแล้ว
กุญแจแพงป่าวะพี่หลังเนี่ย
50,000กุญแจม่วง
โอ้โห
ไม่แพงไม่แพง
50,000มาลัง มีตังค์ว่าน้อง
ที่นี่ก็น่าจะออฟฟิศปะที่จะน่าจะดีสุด
อืม กูเจอดักขาออกว่ะเฮีย
ออฟฟิศกับโมเตล
พวกกูเหนื่อยง่ายแล้วตัวกูอ้วนเหรอ54 โล
ของพี่มันขึ้นรูปน้ำหนักป่ะล่ะแบบ
โอ้
ขึ้นเด
เออของผมก็ขึ้นแม่งหนักเกิน
หนักเกินหนักเกิน
สปรินต์มันเหลือ 78%อะ
อิ่มแล้วอิ่มอิ่มแล้ว
เก็บแต่ไม่น่าเต็มแล้วค่อยวิ่งเข้าออกนะ วิ่งเข้าแบบชุดชิดกำแพงฝั่งนั้นอะ
ได้พี่
เอาให้บ้านมันมองไม่ได้อะ
ให้ผม smoke ลงไว้นี่เลยป่ะล่ะ
ไม่ก็สโมกวิ่งเข้าเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวผม smoke พี่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมรอ
มาละมาละมาละ
หมวกมีกระจกกันปะ
มี
นี่
เกมนี้มันยังมีบั๊กอยู่นะถ้าอยู่ใน smoke อ่ะมันจะเห็นกระจก
อืม
เอายังพี่
อะไร
I need some medicine.
ไป
วิ่งเลย
นอนเลย
สโมกเข้ามุม
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ
เข้ามุม
AK ลูกรักของคิดเองเนาะ AK-102 นะครับก็ลองไปแต่งตามกันดูนะครับเพื่อนๆใครไม่ชอบของแต่งจุดไหนเนี่ยก็
แม่งไม่มีไอ้เนี่ยระยะบอกอะตั้งไกลเลย ไป
แก้เป็นตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยเนาะลองแต่งกันดูนะครับปืนดีแน่นอนเนาะกระบอกนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ChakkyB ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะครับผม
แล้วควันแดงๆนี้เราโคตรเสียเปรียบเลยนะ ศัตรูไม่เห็นแต่เราเห็น พี่แล้วไม่จุ่มปะ ไป
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คิดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
แตก ปี ตายไปสองคม ได้ออกแล้วว่ะ